สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่โครงการ
สวัสดีค่ะ
SMTE โรงเรียนนราธิวาสค่ะ พี่ชื่อพี่พีทนะคะ นายอุสมานปอมานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7นักเรียนในโครงการ SMTE ค่ะ
พี่ชื่อไลซา นางสาวไลซาเงาะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7จากห้องโครงการ SMTE เช่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพี่ๆทั้งสองคนนะคะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในการที่จะพาน้องๆนะคะ ไปรู้จักกับคำว่า SMTE ว่าเขาเรียนยังไงค่ะ พี่รับรองนะคะว่าน้องๆอาจจะได้รู้ครบทุกข้อสงสัยในคลิปเดียวแน่นอนค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักห้องเรียน SMTE ก่อนนะคะ ตัว S เนี่ยย่อมาจาก Science M ย่อมาจาก Mathematics T ย่อมาจากเทคโนโลยี E ย่อมาจาก Environment ซึ่งมีความหมายตามภาษาไทยว่า โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมค่ะ ตามหลักสูตรสสวท ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ไลซึ่งสสวทนะคะ ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แก่น้องๆที่สนใจและก็นักเรียนในโครงการ SMTE นี้ด้วยค่ะ
เอ๊ะ พี่พีทหลักสูตร SMTE เนี่ย มีความแตกต่างจากห้องธรรมดาอย่างไรเหรอคะ
น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ พี่ขอบอกนะคะว่ามันพิเศษมากๆค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ตามพี่ไปพบกับพี่สไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่สไปซ์นะคะ หรือนางสาวชุตินันท์บัวนวลนักเรียนห้อง SMTE ชั้นม .5 ค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแจ้งรายละเอียดรายวิชาในหลักสูตรของห้อง SMTE นะคะ น้องๆ อยากทราบกันไหมเอ่ย โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้นะคะ ชั้นม .4 นะคะ วิชาที่เราจะเรียนก็คือการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ค่ะ การแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการพิสูจน์โจทย์นะคะ ตามหลักคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาที่2นะคะ อังกฤษคิดวิเคราะห์ค่ะ อังกฤษคิดวิเคราะห์นะคะ เราจะเรียนตั้งแต่ 4 5 6 เลยค่ะ ซึ่งอังกฤษคิดวิเคราะห์นี้นะคะ แตกต่างจากวิชาอังกฤษอื่นทั่วไปก็คือ เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์นะคะ จากเนื้อเรื่องและนำไปตอบคำถามค่ะ วิเคราะห์โจทย์ก็ต้องวิเคราะห์ดีๆว่าคำถามเขาถามอะไร เนื้อเรื่องตรงนั้นอ่ะมันสื่อถึงอะไรกันแน่ วิชาที่ 3 ค่ะ วิชาโครงงานนั่นเองค่ะ ซึ่งวิชาโครงงานนะคะ จะมีทั้ง 3 ระดับชั้นเลย แต่ว่าทั้ง 3 ระดับชั้นนี้ก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่าในชั้นม 4 เราจะเป็นการฝึกในทำโครงงาน ส่วนมาม 5 เราจะเป็นการทำโครงงานจริงๆ แล้วก็ประดิษฐ์ผลงานค่ะ ส่วนมาม 6 นะคะ เราจะมีการ present โครงงานนั่นเองค่ะ และในม 5 นะคะ เรายังเรียนคณิตพสวทอีกด้วย หรือเป็นวิชาการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ น้องๆคงเห็นว่าถ้าเรียนหนักขนาดนี้พี่ๆคงเครียดกันแน่เลย ไม่เลยค่ะ เราไปดูกิจกรรมของห้อง SMTE จากพี่ออมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ออมนะคะนางสาวริชาพัฒน์จันเอิบค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ฟังพี่สไปซ์พูดกันไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ขอบอกว่าน้องๆอย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ เพราะว่า SMTE ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่การเรียนวิชาการเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ยังมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เช่น กิจกรรมที่1นะคะ คือกิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยจะจัดขึ้นที่ป่าฮาลาบาลาอำเภอสุขิรินค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ จะให้น้องๆม.4 เนี่ยได้ไปเข้าค่ายเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติได้ไปสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆเลยค่ะ ขอบอกว่าสนุกมากๆค่ะ ตอนที่อยู่ม.4 เนี่ยสนุกมาก กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมการเรียนรู้สู่โลกกว้างค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยพี่ได้ไปเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ไปที่สถาบันการศึกษาปัญญาภิวัฒน์ค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์เยอะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังได้ไปที่ค่ายวิทยาศาสตร์เอเทนนะคะ แล้วก็มีอพวช ด้วยค่ะน้องๆค่ะ แล้วเราก็ได้ไปผ่อนคลายกันที่ Dream World ด้วยค่ะและลาสุดๆไปเลย แล้วก็ในบางปีนะคะ เรายังจะได้ไปทัศนศึกษากันที่ต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่สารแหน่นะคะ หรือสั้นๆก็คือแหน่นั่นเองค่ะ ชื่อจริงชื่อเทวพรคงคุณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7ค่ะ กิจกรรมที่ 3 นะคะ จะเป็นกิจกรรมทำแลบสุดหรรษาค่ะ โดยจะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และ 5 เนี่ยไปทำแลบที่มหาวิทยาลัยต่างๆ โดยที่ปีของพี่นะคะไปทำแลบที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยรู้เกี่ยวกับการทำแลบที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นแลบฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์ กิจกรรมนี้นะคะจะทำให้น้องๆเนี่ยรู้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้วิธีการทดลองเป็นยังไงค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมล่องเรือที่ป่าชายเลนโรงเรียนนราธิวาสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ หลังจากที่ได้ชมกิจกรรมต่างๆ ของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ได้ชมว่าเขาเรียนยังไง มีวิชาอะไรบ้างที่แตกต่างจากห้องเรียนปกติ ซึ่งพี่ขอบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ได้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีกิจกรรมมากมายที่พี่ไม่ได้กล่าวถึงค่ะ ซึ่งจะบอกว่าสนุกไม่แพ้กันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่พีท ถ้าน้องๆอยากเป็นส่วนหนึ่งของห้องเรียน SMTE ก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ